ให้น้ำจิ้มของเรายังพอมีความหยาบอยู่หน่อยนะครับ ตัวน้ำจิ้มท่านผู้ชม ใส่แก้วให้ชมแบบชัดๆนะครับ นี่ท่านผู้ชม น้ำจิ้มหมึกย่าง ทะเลย่างทะเลเผานะครับ วันนี้ก็จะมาแจกสูตรน้ำจิ้ม เป็นสูตรน้ำจิ้ม หมึกย่างทะเลเผาทะเลย่างแบบสูตรแซ่บๆนะฮะเป็นสูตรแบบใช้น้ำเชื่อมนะครับ ตัวน้ำจิ้มก็จะมีความหนืดความเหนียวแบบแซ่บๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีทำมาครับก็จะเป็นพริกจินดาแดง60 กรัม พริกขี้หนูสวนสีเขียวนะครับ40 กรัมกระเทียมวันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีน50 กรัมแล้วก็จะเป็นรากผักชี15 กรัมอันนี้นะฮะส่วนที่จะปั่นน้ำจิ้มตัวเครื่องนะครับส่วนรสชาตินะครับก็จะเป็นน้ำเชื่อม นี่นะฮะเป็นน้ำเชื่อมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ90 กรัม น้ำมะนาว90 กรัมแล้วก็จะเป็นน้ำปลาแท้นะฮะ50 กรัม น้ำกระเทียมดอง40 กรัมแล้วจะเป็นผงปรุงรส1ช้อนชา ผงชูรส1ช้อนชาตบท้ายด้วยเกลือครึ่งช้อนชานะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันครับเราก็จะนำเครื่องนะครับลงเครื่องปั่นเลยนะครับทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มาลงเป็นน้ำมะนาวนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำเชื่อมครับ น้ำกระเทียมดองครับ ตามด้วยเกลือครับ เราจะยังไม่ลงผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรสนะครับเดี๋ยวลงทีหลังนะครับปั่น ส่วนนี้ก่อนนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เชฟชาติตัดทอนมานะครับถ้าท่านผู้ชมทำขายคูณ3คูณ4เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เราก็จะมาปั่นกันครับ นี่นะครับอย่าให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยละเอียดจนเกินไปนะครับ เราก็มาลงเป็นผงชูรสแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ปั่นซ้ำนิดหน่อยพอนะครับ เท่านี้ก็พอนะครับจะมาเทชมหน้าตานิดนึงครับ ให้น้ำจิ้มของเรายังพอมีความหยาบอยู่หน่อยนะครับ ตัวน้ำจิ้มท่านผู้ชม ใส่แก้วให้ชมแบบชัดๆนะครับ นี่ท่านผู้ชม น้ำจิ้มหมึกย่าง ทะเลย่างทะเลเผานะครับแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมะนาวแบบน้ำมะนาวสดน้ำมะนาวแท้ของเรานะครับ รสชาติที่จะได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ ก็ฝากลองเอาไปทานทำขายก็ได้นะครับเมนูนี้ท่านผู้ชมทำไม่ง่ายนะครับน้ำจิ้มแบบแซ่บๆอย่างนี้เลยนะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ